อันดับ 7 หลังจากโด่งดังเป็นที่รู้จักในวงการอินเทอร์เน็ตมานานนับปี นายหลุยส์โคลหนุ่มกินแปลกเจ้าของ channel Food for Louis ใน YouTube จะถึงคราวซวยเอาซะแล้วล่ะครับ เมื่อสมาคมต่อต้านการทารุณกรรมสัตว์แห่งอังกฤษ ออกมาต่อต้านและสอบสวนพฤติกรรมการกินสัตว์ทั้งเป็น ที่ล่าสุดเขาได้โชว์คลิปกินปลาทองทั้งเป็น พร้อมเปิดเผยอีกว่านายหลุยส์อาจจะต้องติดคุกนานถึง 6 เดือน
อ้าวโอเคครับมาเข้าหัวข้อ SMS ของเรากันหน่อยอังกฤษเตรียมสอบหนุ่มกินแปลกเขมือบปลาทองทั้งเป็นไอ้นี่บ้าเนี่ยคือคนคนนี้เนี่ยนะมีชื่อว่าหลุยส์โคลหลุยส์โคลเนี่ยเปิด channel ใน YouTube อันหนึ่งก็คือ channel ที่มีชื่อว่า Food for Louis ก็ตอนนี้ถึงคราวซวยแล้วครับหลังจากที่มีกลุ่มเขาเรียกว่าสมาคมต่อต้านการทารุณกรรมสัตว์แห่งอังกฤษออกมาต่อต้านแล้วก็สอบสวนพฤติกรรมการกินสัตว์ทั้งเป็นแล้วก็เปิดเผยว่าในหลุยอาจจะติดคุกถึง6เดือนอ้าวดูสิ
ทารุณกรรมสัตว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดูคลิปซิว่าเขากินอะไรล่าสุดที่โดนฟ้อง
มันไม่ไหวหรือเปล่านี่คือปลาทองใช่ไหมคะ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยหลุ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 ยเอาดีๆหลุยหลุยเอาเข้าเว็บก่อนหลุยโอ้ย เฮ้ยเคี้ยวด้วยเหรอ
เคี้ยวเขาเอามาบอกด้วยว่ารสชาติปลาทองขมแล้วไม่อร่อยเลย มันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ปลื้มเลยอ่ะคือหลุยเนี่ยมีหลายคลิปมากๆนะ
เหรอ
กินมาแบบแมลงสาบหนอนแมงป่อง
มีคลิปอื่นไหมครับของหลุย
จิ้งจกแมงมุมลูกตาวัวอะไรอย่างเงี้ย
ลูกตาวัว ซึ่งกินคือตอนแรกเนี่ยก่อนที่ผมจะอ่านข่าวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า กึบแล้วกลืน พอเคี้ยวปุ๊บเนี่ยเข้าใจไหมปลาทองเคี้ยวปุ๊บสรรพสิ่งเนี่ย สรรพสิ่งของปลาทองที่อยู่ข้างในไม่ว่าจะเป็นไส้ปลาเหงือกปลา
เนี่ยก็เขาบอกว่ามันขมแล้วแบบเหมือนมีช็อตด้วยนะว่าแบบอ้าปากให้ดูว่าแบบเป็นมีเลือดมีอะไรเงี้ย
แล้วลูกตาวัวคุณคิดดูดิว่าในลูกตาวัวมันต้องประกอบไปด้วยน้ำอะไรที่มันแบบเหลวๆ
เป็นเจลลี่นี่
นี่คืออะไรครับ
ไม่ไหวนะคะ
ไหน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 ลูกตาวัว
จริงๆหลุยก็หน้าตาดีนะ
หลุยแบบหลุยเหมือนฝรั่งตามข้าวสารน่ะหมาเมินน่ะคิดดู
หมาเซ็งเนี่ยแบบเฮ้ยทำอะไรเนี่ยสักวันต้องมากินกูแน่เลย
ใช่ใช่ใช่กินลูกตาหมา
หมาเริ่มกลัวแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ลูกตาวัวใช่ไหมครับคลิปนี้ อุ๊บ เคี้ยว
พอแล้วค่ะ
อ้
อ้า
ย
ว มันคืออะไรเนี่ยหลุยเป็นอะไรอ่ะ
หลุยแบบอดอยากอะตอนเด็กๆอะไม่น่าทำ
หลุยแค่อยากได้พื้นที่ทางแบบ
หลุยอยากเป็น somebody หรือเปล่า
ใช่ป่ะ การอยากเป็น somebody เรากินลูกตาวัวไม่ไหวหรือเปล่า
มีหนอนอีกคลิปหนึ่งเอาอีกคลิปเอาอีกคลิปเอาดูให้สาแก่ใจเลยวันนี้
อ่ะดู
ดูสิ คือการต้องการจะเป็นคนเด่นคนดังเนี่ยบางทีก็ต้องเลือกวิธีนิดนึงนะฮะ เพราะว่าวิธีบางวิธีเนี่ยพอทำไปแล้วเนี่ยคือพอดูปุ๊บมันไม่เจ๋งนะคือมันได้ยอดวิวพอโอ้ย นี่คือหนอนใหญ่มากอ่ะ คุณพระคุณพระคุณพระอย่านะหลุยหลุยดีๆไข่ดาวมีไปทอดอย่าหลุย สายไปแล้วหลุย หลุยเคี้ยวป่ะหลุยเคี้ยวมั้ง
ตากล้องของเราได้เศร้ากันไหมคะ ตอนนี้แบบทีมงานน้ำตาร่วงกันไปแล้วทีเดียว
ก็ถือว่าใครก็ตามที่ทานข้าวอยู่ตอนดูรายการเราเราก็ขออภัยนะที่นี้นะครับเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
อย่าให้น้องสองตรงนะอย่าให้น้อง4 ขวบอะเอาปืนไปยิงหลุย คือมันไม่ไหวแล้วอย่าฆ่าพ่อเลยลูกฆ่าหลุยเถอะ ไม่ไหวจริงๆอะ
ใช่ใช่ใช่
น้ำตาจะไหลอะ
นั่นน่ะสิครับ
อันดับ 6 ภาพจากกล้องวงจรปิดในเมืองซีอานประเทศจีน สามารถจับภาพวินาทีชีวิตของหญิงสาวรายหนึ่ง ที่พลัดตกหลุมบนทางเท้าที่ยบตัวอย่างกระทันหัน ขณะที่เธอกำลังเดินคุยโทรศัพท์ โดยหลุมดังกล่าวลึกกว่า 6 เมตร แต่โชคดีที่มีคนขับแท็กซี่ผ่านมาพอดี จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเธอทันเวลา
นาทีระทึกสาวจีนตกหลุมยุบกลางทางเท้าลึก 6 เมตรแท็กซี่ฮีโร่ช่วยชีวิตทันเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับผู้หญิงจีนคนหนึ่งเดินโทรศัพท์อยู่เรื่อยๆแล้วอยู่ดีๆก็ตกหลุมนี่ตกหลุมไป ตกโอ้ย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  ตกลงไปเลยครับนี่คือแท็กซี่ที่ผ่านมาแล้วเห็นเป็นแท็กซี่ฮีโร่ และที่สำคัญคือหลุมนี้รู้ไหมว่าลึกเท่าไหร่ลึก 6 เมตรน่ะ ลึก 6 เมตรนี่คือความลึกประมาณนั่นนะฮะประมาณสะพานลอยอ่ะ สะพานลอยสูง5 เมตรครึ่งอ่ะ เนี่ยดูสิ มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรกันเนี่ย ครับนายหวังเหวยคนขับแท็กซี่รายหนึ่งบังเอิญขับรถผ่านมาพอดีนี่คือคนขับแท็กซี่นะครับโอ้สงสัยเพิ่งสึกนะเนาะโอ้โหได้ลงมาช่วยโดด <laughs> ไม่ใช่พอยต์ขอโทษผมขอโทษทีไปดูทรงผมเขาเราต้องดูที่ความดีของเขานี่อุ้ยลึกมากเลยแสงไฟส่องไปยังไม่ถึงเลยนะ
下来
เห็นไหมต้องเอากระไดเนี่ยส่งลงไปเนี่ย
梯子来回这样晃来晃去，
ดีนะที่เธอตกลงไปเธอไม่ตายอ่ะ
特别浇水，电话一直喊，
ผมเองก็ขับรถผ่านมาพอดีครับแล้วผมก็เห็นว่าเอ้ยผู้หญิงคนนั้นเขาตกลงไปแล้วนี่แล้วยังไงล่ะผมก็เลยจอดรถเลยแล้วผมก็ลงไปช่วยเธอนี่ครับ ผู้หญิงคนนี้ก็มันเป็นความซวยจริงๆนะฮะก็อยากจะ ให้คนไทยโดยเฉพาะคนกรุงเทพดูภาพนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับ <laughs> คือ มันตลกอ่ะมันเหมือนกับเดินอยู่ดีแล้วหายไปเลยอะเนอะเหมือนหายตัวแต่จริงๆแล้วตกลงไปในหลุมนะครับมันเหมือนหนังตลกอ่ะเหมือนหนังตลกเรื่องหลายเรื่องที่มีมุกแบบเนี้ยที่อยู่ดีปุ๊บเดินไปแล้วก็วูบหายแล้วเพื่อนก็หันไปแล้วก็เอาไปไหนอ่ะ เฮ้ยไปไหนแล้ว นี่อยู่ในหลุมนะครับ6 เมตรนะครับ6 เมตรนะฮะอ้าวก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับกรุงเทพมหานครนะครับเพราะกรุงเทพมหานครตอนนี้นั้น ถนนยุบหลายสายเหลือเกินแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าตั้งงบประมาณกันมาแล้วเมื่อวานนี้เราอ่านข่าวให้ฟังนี่ที่มีการตั้งงบประมาณกันมาเกือบ200 ล้านบาทในการซ่อมสะพานทั่วกรุงเทพมหานครก็เตรียมตัวรถติดกันได้นะฮะ
อันดับ 5 ขสมก.เตรียมเช็คสุขภาพพนักงานหลังมีอากาศร้อนจัดโดยจะตรวจวัดความดันและวัดระดับแอลกอฮอล์ของพนักงานขสมก.ทุกคนโดยเฉพาะพนักงานที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในรถเมล์ธรรมดาที่ต้องเช็คสภาพร่างกายให้พร้อมให้บริการประชาชนอยู่สม่ำเสมอ
ขสมก.เขาจะเช็คสุขภาพพนักงานหลังอากาศร้อนก็ง่ายๆคืออะไรโอ้โหคนที่เป็นพนักงานขับรถเมล์กับกระเป๋าสตางค์บนรถเมล์คิดดูสิว่าเขาจะต้องอยู่บนรถร้อนๆแบบนี้ทั้งวัน
ค่ะ รถเมล์อ่ะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมากแล้วรถเมล์เมืองไทยที่เป็นรถร้อนอย่างนี้นะคุณผู้ชมลองดูนะรถเมล์เมืองไทยที่เป็นรถร้อนๆอย่างนี้เครื่องยนต์น่ะมันจะแบบเป็นไอตัวนูนๆขึ้นมาข้างๆคนขับอ่ะจำได้ไหมที่ตอนเด็กๆเวลาเรานั่งรถเมล์เราจะไปนั่งตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงนูนๆตรงนั้นคือเครื่องยนต์แล้วเครื่องยนต์อยู่ข้างๆคนขับอ่ะแล้วไอร้อนจากเครื่องยนต์มันออกมา
ค่ะ
เขาก็เลยต้องเช็คสุขภาพทั้งคนขับแล้วก็กระเป๋ารถเมล์เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครก็ตามที่ขึ้นรถเมล์ก็อย่าอารมณ์เสียใส่กันนะอย่างน้อยยิ้มให้กันน่ะทุกอย่างจะได้เย็นลงไม่ใช่ว่าแบบเอ้ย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 อย่างเงี้ยมันก็เครียดไงยิ่งเครียดไปเปล่าๆ
แต่เครียดแต่ว่าเมื่อวานเพิ่งคุยกับลูกศิษย์ไปเรื่องของการเดินทางโดยแบบ public transportation
เออ
ว่ามันแบบในช่วงอากาศที่ร้อนอย่างเงี้ยเราควรดูแลตัวเองไงเพราะว่ามันเศร้ามากอ่ะบางคนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
เราต้องเหมือนพึ่งพากันอ่ะเนาะเพราะหนึ่งคือมันเป็นการเดินทางโดยสาธารณะถูกไหมไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ถูกถูก
BTS หรือรถเมล์ก็ตามแล้วยกตัวอย่าง BTS แล้วกันง่ายเห็นภาพเพราะว่าเด็กเนี่ยจะใช้ค่อนข้างเยอะ
อืม อ่าได้ได้ได้ อืม
คืออย่างไอ้เจ้า BTS เองเงี้ยเมื่อวานลูกกอล์ฟก็ถามนักเรียนเลยว่าสิ่งที่คุณไม่ควรพึงปฏิบัติใน BTS
คืออะไร
คืออะไรบ้าง
อืม
เด็กก็ตอบกันมาแล้วมันเป็นสิ่งที่เราควรจะช่วยรณรงค์กันจริงๆคือคนที่หนึ่งพิงเสา
อ่า อ๋อเสาตรงกลาง
คือพี่จะต้องเข้าใจว่าเวลามันร้อนนะทุกคนอารมณ์เสียพี่จะเข้าใจไหมหงุดหงิด
ใช่ใช่ใช่
มันเสาตรงกลางที่มันพิงอ่ะมันจะมีบางคนจริงๆที่ คือเข้าใจว่าทรงตัวไม่เก่งพิงอย่างเงี้ยแล้วก็แบบใส่หูฟังเพื่อหนีปัญหาไปแล้วก็แบบ
พิงไปเลย หนีโลก แต่คนอื่นไม่มีที่เกาะเลย
แล้วก็มีบางคนที่อยู่ใกล้ๆแล้วแบบ อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าคนบางคนที่ฉันเห็นเนี่ยฉันตกอยากจะถ่ายวิดีโอมากคือตัวนางเล็กกับพี่จ๊าด
ทำไมอ่ะ อ๋อโหนไม่ถึง
โอ้โห โหนแล้วดูขาเงี้ย ดูขาลอยอ่ะวีได้เบรกทีนึงแบบเฮ้ย ก็สงสารนางแล้วมีแย่กว่านั้นที่ฉันเคยเห็นนะตอนนี้จะเป็นพวกฝรั่งคนไทยไม่เคยทำเอาขอโทษนะคุณผู้ชมเอาบ้านท้ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เสาอ่ะ อย่างเงี้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ภาพมันจะเป็นอย่างนี้สมมุตินี่เป็นเสาเดี๋ยวก่อนนะ
พี่จัดอย่าโดนตัว ที่เป็นเสามันก็จะแบบพิงไว้อย่างเงี้ยแล้วนางก็ยืนสบายเลยอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าผู้หญิงคือผู้หญิงเราเคยเห็นภาพใน Facebook ผู้หญิงคนที่ขอโทษนะครับไม่ได้ดูถูกคือผู้หญิงที่แบบอ้วนๆมีเนื้อหน่อยหรือผู้ชายอ่ะ เวลายืนพิงไปปุ๊บใช่ไหมเสามันจะเข้าไปอยู่ในซอกอย่างเงี้ย บางทีแบบแทบไม่เห็นเสาอะ คือตูดอะตูดคือก้นอะมันคุมเสา
ใช่อันนี้คืออันนี้เลยบอกว่าเพราะว่าหนึ่งมันเป็นนี่เป็นของสาธารณะไงอีกหนึ่งคือคนที่เศร้ามากที่สุดเลยคือเรื่องกลิ่นกายอ่ะโอเค
ใช่ อ๋อ
คือมันรณรงค์ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเข้าใจอารมณ์ใช่ไหมแต่ว่าต้องเข้าใจด้วยมันมีคนที่ขึ้นมากับเราไง
เออ อืมอืม
ดังนั้นคือแบบ คือคนที่เศร้ามากเลยนะคือคนที่ตัวเล็ก
เออ
แล้วต้องโดนเข้าไปอยู่ในขบวนกับคนที่เป็นแบบโอเคผู้ชายที่รักจักเปียก
แจ็คเปีย
แล้วเหลืองหรือต่างชาติไปเลยที่มีกลิ่นแบบอะไรอย่างเงี้ยพอโดนเขามาปุ๊บเขาโดนอัดแบบไอ้ทางเลือกเขามีจำกัดมากอ่ะคือการที่พี่จัดเดินขึ้น BTS มาแล้วพี่จัดแบบเฮ้ยเฮ้ย โทรศัพท์ยังไม่กล้ารับกลัวกลิ่นเข้าปากเงี้ย
เออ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 
มันแย่นะคะคุณผู้ชม
รณรงค์กันนะรณรงค์อีกอย่างหนึ่งด้วยคือเราคิดว่าเป็นปัญหามากสำหรับคนไทยตอนนี้เวลาไปตามสถานที่ต่างๆไม่รู้เหมือนกันว่าบางวันเราเป็นหรือเปล่าแต่เราคาดว่าเราไม่น่าจะเป็นนะก็คือ เสื้อเวลาซักเนี่ย
อืม
ควรจะตากในที่ที่มันแดดส่องถึง
อืม
หรือไม่ถ้าสมมติว่าซักผ้ากลางคืนก็ควรจะใช้ผงซักฟอกที่มันเอาไว้สำหรับการซักผ้าแล้วตากแล้วไม่มีแดดอ่ะ
ค่ะ
พอตากแล้วไม่มีแดดปุ๊บเสื้อผ้าเหม็นอับเสื้อผ้าเหม็นอับปุ๊บพอใส่แรกๆไม่เป็นไรหรอกพอผ่านวันไปสักครึ่งวันเหงื่อเราออกมันก็มาเจอกันพอมันมาเจอกันปุ๊บกลิ่นมันจะตีคลุ้งขึ้นมาแล้วพอไปอยู่ใน BTS เนี่ยโอ้โหคุณพระเนาะกลิ่นมันจะ
แต่โอเคมันคือทุกคนเหนียวแหละคือคุณเห็นอย่างเงี้ยทุกคนออกไปมันเหนียวแปลว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องช่วยกันเป็นของสาธารณะไง
ใช่
อันดับ 4 นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์หัวหน้าพรรครักประเทศไทยได้แถลงข่าวแฉคลิปสสกดบัตรแทนกันในการรับมติมาตรา 291/1 ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งจากในคลิปก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่ามีสสกดบัตรแทนกันกันอย่างจะจะส่วนจะชัดขนาดไหนไปดูเอาเองดีกว่าครับ
เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์แล้วก็มีคนรสนาโตสิตระกูลเอาภาพไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวออกมาแฉในที่นี้ก็คือนะครับมีการกดบัตรแทนกันของสสผู้ทรงเกียรติในสภานี่ดูคลิปนี่คนแรกผู้หญิง กดแล้วเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ <coughs> สสอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเห็นไหมฮะผู้ชายก็กดแล้ว คลิปนี้ความยาวเพียงแค่19วินาทีเท่านั้นเป็นการแอบถ่ายกันเองของสสคือสสแต่ละคนเวลาเข้าประชุมสภาเนี่ยนะครับเวลาเขาจะมีการนับองค์ประชุมหรือว่าจะมีการให้ลงมติอ่ะสสแต่ละคนจะต้องกดยืนยันว่าฉันน่ะนั่งอยู่ในที่นั่งของสภาผู้แทนราษฎรตรงนั้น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 นี่ แต่ว่าสสสองคนนี้นะครับ เป็น2จริงๆแล้วมี8คนที่เขาจับได้อะเป็น2คนที่กดบัตรแทนกันคือกดใช้สิทธิ์แทนกัน มันยังไง คือเราจ่ายเงินเราเสียภาษีเนี่ยมอบเงินเดือนให้กับสสคนหนึ่งเนี่ยรวมเบี้ยประชุมแล้วเดือนหนึ่งก็เกินแสนอยู่แล้วนะการเป็นสสคนหนึ่งแล้วอยู่ดีๆคุณจะมากดบัตรแทนกันได้ยังไงคุณลองเทียบดูนะว่าถ้าสมมติแล้วคุณเป็นเจ้าของบริษัทสักบริษัทหนึ่งแล้วปรากฏว่าเรียกพนักงานประชุมแล้วปรากฏว่าพนักงานบางคนเนี่ยมากดบัตรหรือว่าตื้อบัตรใช้สิทธิ์แทนพนักงานอีกคนนึง หรือไม่บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะเข้าทำงานสมมติวันนี้เนี่ยผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเข้าทำงานวันนี้ผมจะทำงานสายก็ฝากบัตรเพื่อนไว้ พอฝากบัตรเพื่อนไว้ปุ๊บก็บอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เอาบัตรไปตื้อแทนฉันหน่อยฉันจะได้ทำงานไม่สาย ถ้าถูกจับแบบนี้ใน บริษัทเอกชนนะผมว่าก็ต้องโดนไล่ออก หรือไม่ก็ต้องโดนพักงานนะแต่ว่าสสเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจากการปล่อยปละละเลยให้มีการกดบัตรแทนกันตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงล่าสุดก็มีการยื่นเรื่องนี้ตีความต่อศาลรัฐธรรมนูญว่าการที่สสเข้ามากดบัตรแทนกันเนี่ยมันจะเป็นการผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่ามันจะเป็นการผิดกฎหมายถึงขั้นว่าต้องไล่ออกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเพียงแค่ผิดตามมาตรฐานทางจริยธรรมถ้าผิดมาตรฐานจริยธรรมก็ไม่ไล่ออกแต่ถ้าผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญบางข้อหรือว่าข้อระเบียบปฏิบัติของรัฐสภาเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องถูกไล่ออกโอ้โหจริงๆอ่ะ มีภาพนิ่งอีกอ่ะ ภาพนิ่งนี่เห็นชัดเจนมากอย่างสองคนนี้ยังกดข้างๆอ่ะ ภาพนิ่งนี่กดข้างหลังเงี้ย เอื้อมไปกดอย่างเงี้ย เอื้อมไปกดแบบนี้เลยอ่ะ ทำกันได้ยังไงอ่ะสส นอกเหนือจากดูภาพโป๊แล้วยังกดบัตรแทนกันอีกเนี่ยนะครับมันน่าเอาออกจากตำแหน่งเหลือเกินเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็จริงๆแล้วมันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนเข้าใจนะครับแต่ว่าคือเวลาเล่าให้ฟังนิดนึงในสภาเวลาเขานั่งกันนะ เวลาเขานั่งกันเนี่ยในที่ประชุมสภาเนี่ยเขาเรียงลำดับตามตัวอักษรนะ ไม่ใช่ว่าใครจะไปนั่งตรงไหนก็นั่ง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  พี่จ๊ะชื่อทีมะอย่างเงี้ยก็ไปนั่งตรงทอธงของพรรคนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคลิปถ่ายออกมาเนี่ยเวลาเราเห็นหน้าสสข้างๆเห็นหน้าสสคนนั้นเราสามารถรู้ได้เลยนะว่าไอ้สสคนไหนที่มันนั่งอยู่ตรงที่ว่างแล้วเพื่อนกดแทนนะชื่ออะไรทำไมไม่มาประชุมสภาแล้วอาศัยเงินเดือนของสสเนี่ยได้ยังไงนี่เห็นไหมเห็นคนนี้นี่ ให้นั่งข้างหลังอ่ะ เพื่อนนั่งข้างหลังแต่อยู่ดีๆก็เอื้อมมากดบัตรแทนเนี่ยเรารู้เลยนะแต่ผมเองไม่รู้นะผมยังไม่รู้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไปพิจารณากันดีๆนะก็จะรู้ว่าสสคนนี้เนี่ยที่กำลังเอื้อมมือมาเนี่ยคือใครใช่ไหมจากนั้นก็ไปดูผังที่นั่งว่าที่นั่งของตาคนคนนี้เนี่ยเขานั่งอยู่ตรงไหนเขาชื่ออะไรแล้วข้างหลังตรงนั้นเนี่ยปกติแล้วเป็นที่ของใคร ทำไมถึงขาดประชุมสภากันบ่อยเหลือเกินนะถามจริงๆเถอะ เมื่อวานนี้เพิ่งมีสสบางคนคุณจตุพรพรหมพันธ์อย่างเงี้ยขอเอ่ยชื่อข่าวเครียดนิดนึงนะเดี๋ยวน้องๆจะเบื่ออย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องปี53เนี่ยมีประชุมสภาประมาณ ทั้งหมด29ครั้งนะครับจาก29ครั้งคุณจตุพรเนี่ยขาดประชุมสภาไป16ครั้งอ่ะ โอ้คุณคิดดูถ้าเป็นนักเรียนอ่ะ เป็นนักเรียนไปโรงเรียนวิชาหนึ่งอ่ะ ทั้งเทอมเรียนกัน20กว่าครั้งขาดไป16ครั้งเนี่ยโอ้ย ได้ด็อกนะหรือไม่ก็ได้ F ติด F อ่ะต้องไปโรงเรียนใหม่อ่ะเพราะฉะนั้นก็เรียกร้องกันไปก็แล้วกันนะครับว่าเป็นสสทั้งทีคนอุตส่าห์เลือกเข้าไปทั้งทีเวลาเลือกตั้งทีเนี่ยชาติเราหมดงบประมาณเป็นพันล้านนะฮะกว่าจะได้ตัวท่านมาเป็นตัวแทนน่ะเพราะฉะนั้นก็มาเข้าประชุมสภากันหน่อย